สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไลออน ซิก ลีก หนึ่ง นะครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับก็มีคุณปิยพงศ์โพธินาคและผมโยธินอาริกเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ เกมเริ่มครับ เป็นบุรีรัมย์ครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน บุกจากซ้ายไปขวานะครับ
แพ้ไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับจากสิบห้านัดครับชนะไปถึงสิบสองแล้วก็เสมอหนึ่ง
ครับ เอาครับบอลยาวมาบิสโซลี่ดูดบอลลงได้สวยเอาครับบิสโซลี่ซ้ายหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่สามสิบเจ็ดกิเยเม่บิสโซลี่
โอ้โห คิดอะไรไม่ออกบอกบิโซลี่ครับดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับเกี่ยวบอลลงครับแล้วดูครับครึ่งอยู่ครับแล้วตัดสินใจยิงด้วยซ้ายเต็มเต็มเลยครับ
โกมิสไหลเข้ามาอีซ่าเปิดต่อมาจังหวะนี้ไบโยเปิดติดแล้วก็หลุดเข้ามาเบนเดวิสโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเบนจามินเจมส์เดวิสนาทีที่ห้าสิบสามตีเสมอให้อุทัยธานีได้แล้วครับ
โอ้โห โอ้โหถือว่าจังหวะนี้นี่ทำดีจริงๆครับเบนจามินเจมส์เดวิสครับนี่ครับจังหวะนี้ครับที่โอ้โหบอลเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยบูโน่ปาโยเนี่ยตั้งใจจะจ่ายให้กับอีซ่าครับแต่อีซ่าเนี่ยล้มไปแล้วแต่บอลก็ยังกระชอกมาเข้าทาง
ปีเตอร์ซู วางลูกนี้บิโซลี่เกี่ยวติดบิโซลี่แต่งแต่งแล้วยิง สองหนึ่ง
โอ้โห
ครับโอ้โหนาทีที่ห้าสิบห้า กิโยเม่บิโซลี่กับประตูที่สองของเขาในเกมนี้
โอ้โหคาชของบิโซลี่นี่เหนือจริงๆครับ
ดูอีกครั้งหนึ่ง แทบจะเท่ากันเลยนะครับ
ครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็เป็น
ฝากบอลสั้นๆทำชิ่งกับโรเบิร์ต กลับมาตั้งพรรษาให้สุภชัยโอ้โหข้ามหลอกได้สวยหลุดเข้าไปในกรอบสุภชัย โอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับสุภชัยใจเด็ดนาทีที่หกสิบสี่ โอ้โหบุรีรัมย์หนีห่างไปแล้วครับ สามหนึ่ง
นี่ครับจังหวะนี้ครับที่พรรษาเหมวิบูลย์ครับ ไหลเข้ามาแล้วดูครับพลิกสวยครับทำเอาโซโมจอนะครับนี่ครับ โอ้โห เสียท่าเลยครับโซโมจอครับแล้วดูครับจังหวะลากเข้าไปยิงอย่างเลือดเย็นเลยครับโอ้โหยิงบอลเนี่ยผ่านตัวทางด้านของจิรวัฒน์วังทพันธ์เข้าไป โอ้ยิงผ่านตัวทางซ้ายครับของจิรวัฒน์ครับตั้งใจนะครับจังหวะนี้ครับ
ปีเตอร์ซูสายโค้งมาลูกนี้โค้งออกมาเข้าทางของศศลักษณ์ เก็บได้ ทำชิงต่อไป ปีเตอร์หลุดเข้าไปและเลือกเลือกไหนไหลเข้ามาบิโซลี
โอ้โห่
แฮตทริกครับ โอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งครับ บุรีรัมย์ได้ประตูจากกิโอเน่บิสโซลี่
โอ้อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับทางด้านของกิโอเม่บิโซลี่ครับ นี่ครับโอ้โห จังหวะเปิดมาครับแล้วบอลกระเฉาะมาแต่ก็ยังยิงได้ครับตรงนั้นนี่ มีมาเซโลยาโลอยู่นะครับแต่ว่าถึงตัวช้าไปครับ ตรงนั้นเป็นวัฒนาภายนุ่มนะครับ
เอาให้ไม่ดีอีกครับโรเบิร์ตโรเบิร์ตยังไงเข้าซ้ายโอ้โหชนเสา โอ้ยังไม่ได้ประตูที่ห้าครับบุรีรัมย์ โอ้โหนี่บรรจงยิงเลยครับอ้าวไหลต่อเข้ามาในจังหวะนี้ต่อมาได้ปีเตอร์ให้โรเบิร์ตโอ้โหคราวนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีก โอ้โห
โอ้โห คลุกคลิกจะได้ประตูที่ห้าหลายครั้งเลยครับนี่ครับจังหวะของโรเบิร์ตซูนะครับปั่นลูกนี้ชนเสาเต็มๆครับได้แต่เซฟด้วยสายตาแล้วครับทางด้านของจิรวัตร นี่ครับปั่นโค้งผ่านตัวทางโกมิสนี่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับสตอยโควิดเนี่ยไหลมาให้กับปีเตอร์ซูและจังหวะนี้ครับได้อีกครั้งหนึ่งครับทางโรเบิร์ตซู
ปีเตอร์ซูเปิดยาวๆขึ้นไป จิรวัตรเอาออกมาพลาดและจังหวะนี้สุพนัทเหมือนตา
เอ้า โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยครับห้าประตูต่อหนึ่งเลยครับบุรีรัมย์หนีห่างจากสุพนัทเหมือนตา
โอ้จังหวะออกมาผิดพลาดนะครับทางด้านของจิรวัฒน์วังทพันธ์นะครับนี่ครับกล้องจับตัดมาเลยครับออกการเซงครับนี่ครับจังหวะวางบอลยาวครับนี่ครับแล้วบอลมันตกพื้นก่อนแล้วนี่ครับกะจังหวะผิดพลาดนะครับทางด้านของจิรวัฒน์ครับและสุดท้ายก็เสร็จทางด้านของสุพนัทเหมือนตาครับ ตรงนั้นวัฒนาภายดุมก็พยายามจะวิ่งไปโหม่งครับแต่ว่าไม่ทันครับ
และพุทธศิลป์ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะมารัวยิงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับในครึ่งเวลาหลังก็เอาชนะอุทัยธานี เอฟซี ไปนะครับ ห้าหนึ่ง เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ